สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่วิวนะครับ วันนี้เราก็จะมาเกรียนคนทำงานนะครับอยู่นะครับ ไปดูกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง จะโดน แบบที่เขาเรียกว่าอะไรนะแปรงซักผ้าฟาดปากหรือเปล่า มาดูกันเถอะ แบบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับจานหลุย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
นั่งขัดบัวอยู่ครับ
ขัดบัว
หัวบัวครับผม
หัวบัวครับเอาไปทำอะไรครับ
มันไปขายครับ
เอาไปขาย แล้วมันได้กิโลละเท่าไหร่ครับ
โลละ20 บาทครับ
คุณคิดว่าคุ้มไหมครับท่าน
ก็คุ้มไม่คุ้มก็รอดูก่อนครับ
อ๋อจัดไป มานั่งขัดนานยังครับ
เอามาได้ นานแล้วอะไร
กี่ชั่วโมงแล้วมาตั้งแต่ไหน
เกือบ2 ชั่วโมง
นาเที่ยงอ่ะนะถูกประมาณ
อูถ้ามาเที่ยงอันนี้ก็
มาบ่าย
3 ชั่วโมงแล้วนะถ้าเที่ยงอ่ะ
มาบ่ายมั้งเราบ่ายมั้ง
มาบ่าย
อ๋อก็
แค่ดีเด็ดเล่นยังไม่จบเลย
แล้ว
เพราะว่าตอนกูเลิกงานเที่ยง50 กว่า
ก็ ดูนะครับอีกคนหนึ่งก็
แล้วก็มาถึง รอฝนหยุดแล้วฝนก็ตกอีก
ตูมนะครับ
แล้วก็ฝนก็ตกอีก
ไหนๆสวัสดีกล้องสวัสดีกล้องหน่อยสมุน
ก็บ่ายแล้ว สวัสดีค่ะ
แบบอยากโดนอะไรฟาดปากอ่ะ
เอาไหมล่ะ
หมอบ้าบ้า
ไปละไอ้เหี้ย ทีมเดียวกันก็เล่นรุนแรงนี่แหละเนาะ
คือบอกว่าอยากโดนจริง
ก็บอกอยากโดนเองไม่ใช่หรอ
ฮัลโหลสวัสดีครับก็วันนี้เราก็จะมา
ๆเน่
สัมภาษณ์ทีมงานนะครับวันนี้ก็ขยันเปล่งเนาะ ก็ทุกอย่างที่เป็นเงินก็ต้องทำแหละเนาะก็
เอาเงินเขามาแล้ว
หาเงินเอาเงินเข้ามาแล้วได้เท่าไหร่ครับ
เอามาก่อน600แล้ว
600แล้ว แบ่งกันแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ของพี่คนเดียวครับ
อ๋อคนเดียว600ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ
ของพี่สองคนดูซิทำคนเดียว
มันช่วยเก็บอย่างเดียวใช่ไหม
เก็บจะไม่ช่วยขัดแก
<laughs> เออ
สงสัยต้องแบ่ง60-50มั้งอยู่
อ๋อ60 50
เออ
60 50อะไร60 40
เออนั่นแหละ
60 50กูถึงกับงง
<laughs> เออนั่นแหละ
ก็
64
64
ไม่
โอ้เอาสัก73ไป64ดีกว่าแค่ เราแค่นั่งขัดไอ้เจมส์จัดไป ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็มาเกรียนคนเล่นเฉยๆแต่ก็ไม่ได้เกรียนหรอกแค่มันคุยเฉยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ทั้งขัด